สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนกรกฎาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ร้ายนะครับและสำหรับวันนี้จะใช้ไพ่ มูชาทาโร่ในการทำนายดวงนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ สี่ถ้วย ไพ่ The Hierophant 10ถ้วย เป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะครับ ไม่ใช่อันนี้อัศวินถือถ้วยนะครับอันนี้เป็นไพ่คิงถือดาบ1ไม้ เด็กถือไม้ The Empress แล้วก็เป็นไพ่6ดาบไพ่ใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่เด็กถือถ้วยอิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ Lover ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบ Devil สิเนาะครับไพ่สุดท้ายนะครับ Devil อิทธิพลนะครับใต้สำรับทีนี้เรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับเท่าที่ดูโดยภาพรวมเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอาจจะยังมีโอกาสแนวโน้มทิศทางของความรักเนี่ยจะต้องเหมือนกับค่อยเป็นค่อยไปต้องมีสตินิดนึงกับการรับมือนะครับเพราะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคบ้างเล็กๆเข้ามานะครับมีความรู้สึกแบบไม่ได้ดั่งใจนิดนึงแต่โดยภาพรวมแล้วไพ่น่ะค่อนข้างดีมากๆเลยมีไพ่เสียจริงๆคือ4ถ้วยนะครับส่วนไพ่อื่นๆก็ถือว่าโอเคดีนะครับไม่ได้แย่เลยแสดงว่าปัญหาอุปสรรคสิ่งต่างๆที่คุณกำลังเจอกำลังแบบได้รับอยู่ตอนนี้อาจจะค่อยๆดีขึ้นแล้วค่อยๆปรับทิศทางเป็นมุมมองทิศทางที่ดีขึ้นอิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าตัวคุณเองอาจจะต้องพยายามคิดไตร่ตรองตรึกตรองให้ดีพยายามมีเหตุและมีผลมากๆจากไพ่ The Hierophant The Hierophant เนี่ยหมายถึงการเรียนรู้หมายถึงการปรับหมายถึงการได้รับการแนะแนวนะครับกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือถ้าเป็นตัวเองแปลว่ามีสติกับการตั้งมั่นกับในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะแบบเหมือนเอาชนะกับในเรื่องของอารมณ์สิ่งต่างๆได้ อิทธิพลของไพ่บอกว่ามีสี่ถ้วยเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะดูน้อยดูมีความรู้สึกที่อาจจะยังเหมือนกับยังคาดหวังกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีแต่จริงๆแล้วอะไพ่บอกว่ามันมีโอกาสเป็นแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้างดีเลยแหละถ้าตัวเราเองพยายามลด passion ลงมาเล็กน้อยนะครับมีไพ่หนึ่งไม้หนึ่งไม้เนี่ยแปลว่าตัวคุณเองอาจจะมี passion ค่อนข้างเยอะหน่อยแต่ถ้าเราพยายามลดลงมาเป็นเด็กถือไม้นะครับแล้วก็สภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกพยายามเบิกบานนะครับมองมุมบวกจากเด็กถือถ้วยพยายามมีจินตนาการความคิดที่มันเป็นในทาง positive นะแต่ว่าอันนี้มันเป็นจินตนาการในทางลบอันนี้เป็นจินตนาการในทางบวกเห็นไหมครับเหมือนเด็กน้อยคนนี้กำลังคิดว่าแบบเหมือนตัวเองกำลังแบบมีพลังงานมี energy ที่ดีทำให้สามารถแบบจินตนาการว่าปลาเนี่ยกระโดดออกมาจากถ้วยได้อะ ไพ่เขาให้ปริศนาว่ามองโลกในแง่ดีถูกไหมครับแต่สี่ ถ้วยมันคือการมองโลกที่อาจจะดูเหมือนกับ เหมือนฝันกลางวันอะเอาง่ายๆอะนะครับหรือกำลังเปรียบเทียบกำลังมีความรู้สึกที่เหมือนกับว่า อยู่3ถ้วยอยู่ต่อหน้ารู้สึกเหมือนไม่พอใจนะครับอยากจะฝันกลางวันเอาถ้วยที่สวยงามอะไรแบบเนี้ยเป็นต้น เหมือนกับเราอะนะครับแข่งกีฬา เรารู้ผลแล้วแหละว่าเราได้สมมติเราได้เหรียญทองแดงหรือเราได้เหรียญเงินแต่เราฝันว่าเราอยากได้เหรียญทองแบบเนี้ยนะครับแล้วเราก็แบบเหมือนเปรียบเทียบว่าทำไมฉันไม่ได้เหรียญทองแบบนั้นแบบนี้เนี่ยคือข้อเปรียบจากสีถ้วยนะครับแปลว่าไม่ได้เห็นคุณค่าของสิ่งที่ตัวเองมีแต่เรากลับไปแบบคาดหวังเอากับสิ่งที่มันเป็นแบบ เกินตัวนะครับแบบนั้นเป็นต้นแต่คุณสามารถจะเคลียร์ตรงนั้นได้อย่างที่บอกว่าถ้าเราเปิดมุมมองไปในทางบวก positive มากขึ้นเนี่ยคุณจะเป็นอะไรที่เหมือนกับว่ากลายเป็นเด็กถือถ้วยแล้วเด็กถือถ้วยเนี่ยไม่หยุดแค่นี้จะมีการพัฒนาการเติบโตไปถึงขั้นอัศวินถือถ้วย อัศวินถือถ้วยเนี่ยแปลว่ามันจะดูเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะดู advance มากขึ้นจากเด็กถือถ้วยนะครับก็กลายเป็นอัศวินที่เหมือนกับว่ามี ความรู้สึกสิ่งดีๆมากขึ้นสังเกตดูว่า น่าจะเป็นม้าหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเนาะมีการแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นอะไรที่เหมือนกับว่ามีความรู้สึกที่มีการพัฒนามีการก้าวไปข้างหน้ามากขึ้นนะครับมีในเรื่องของความโดดเด่นมากขึ้นมีความคิดการตัดสินใจอะไรเนี่ยที่ทำให้กับมีแรง passion กับในเรื่องของการดึงดูดกับเขาได้มากขึ้นนะครับทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นมีโอกาสที่จะเอ็นเอียงมาทางเรามากขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ในเรื่องของความคิดมีสติการตั้งมั่นกับในเรื่องของความรู้สึกกับสิ่งที่ดี อะไรถูกอะไรผิดเราสามารถแยกแยะออกอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องทำจะต้องปฏิบัติจะต้องพยายามศึกษาเข้าใจเรียนรู้กันและกันให้มาก ผมอยากจะบอกนิดนึงว่าใน relationship เราต้องพยายามเรียนรู้กันนะครับไม่ใช่ว่าจบแค่การ commitment ไม่ได้จบกันแค่แต่งงานไม่ได้จบกันแค่ทะเบียนสมรสไม่ใช่จบกันแค่มีบุตรมีลูกแค่นั้นไม่ใช่นะครับ นั่นคือสิ่งที่มันเป็นแบบความสำเร็จในระหว่างทางเท่านั้นเองแต่จุดหมายปลายทางความรักความสัมพันธ์ไม่มีใครบอกได้นะครับบางคนอาจจะแบบเหมือนว่าก็คือต้องตายจากกันถูกไหมนั่นคือจุดสุดท้ายบางคนมันก็อาจจะมีความคาดคะเนแบบนั้นแต่ผมไม่อยากให้คุณคิดแบบนั้นมีคนหลายคนมาถามผมนะว่า หนูกับเขาจะอยู่ด้วยกันไปจนตลอดชีวิตไหม ผมฟังแล้วผมอึ้งกับคำถามเลยว่าแบบ คือผมไม่ได้ตำหนิพวกคุณนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเขาก็คงจะคิดแบบนั้นจริงๆถูกไหมแต่ผมอยากจะให้เปรียบเทียบนิดนึงว่าสิ่งที่คุณรับรู้ในอดีตมากับความสัมพันธ์และความรักสมัยเนี่ย ยุคนี้คือปี 2023 นะครับแต่คุณเอาความคิดของปีนู้นนะครับตั้งแต่พ.ศ.ไม่ถึง 2000 น่ะ มาตัดสินตัวเองนะครับเอามาตัดสินเลยนะว่าฉันจะอยู่แบบนั้นได้ตามจริงอะไรแบบเนี้ยอยากจะบอกว่าไม่ใช่เพราะอะไรครับ เพราะอย่างนี้อยากจะบอกว่าในความรักความสัมพันธ์ของคนสมัยเนี้ย นะครับมันมีอิสระมันมีเสรีเท่าเทียมหญิงกับชายเท่าเทียมกัน เดี๋ยวนี้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยเกือบเท่าเทียมกันแล้วอาจจะยังไม่เท่าเทียมอยู่เพราะว่าบางทีผู้ชายอาจจะยังใช้กำลังกับผู้หญิงได้นะครับอันนี้ยังไม่เท่าเทียม 100% แต่การคิดการตัดสินใจของผู้หญิงกับผู้ชายแทบจะ 100% แล้วสังเกตดูว่าสมัยก่อนผู้หญิงอ่ะถ้าเป็นแม่ล้างหรือเขาเรียกแม่ล้างนะครับหมายถึงว่าล้างลาจากคู่ครองคนรักเนี่ย คุณจะต้องเป็นไม้ยาวเลยนะครับเพราะผู้หญิงสมัยก่อนเนี่ยใครเป็นแม่ล้างไม่มีใครอยากได้นะครับ ต่อให้คุณสวยแค่ไหนเขาก็แค่อยากได้คุณเพราะความสวยแต่จริงๆเขาไม่ได้อยากได้คุณเพราะคุณมีตำหนิเพราะคนสมัยก่อนเขาไม่เอาคนที่มีตำหนิถูกไหมแต่สมัยเนี้ยคุณหย่ามา5ใบ10ใบก็ไม่มีใครแคร์แล้วครับ นี่คือข้อที่บอกว่าทำไมคุณกับเขาถึงไม่สามารถอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตเหมือนกับคนสมัยก่อนได้และอีกข้อหนึ่งที่อยากจะฝากสำหรับผู้หญิงที่คิดว่า หนูจะได้อยู่กับเขาตลอดชีวิตไหมคะ ผมอยากจะบอกว่าถ้าถึงวันนั้นจริงคุณจะอยากเลิกกับเขาไหม คือสมมตินะครับ คนสมัยก่อนน่ะผู้หญิงแต่งงานไปแล้วคุณจะต้องเป็นของเขาตลอดชีวิตถูกไหมอย่างที่บอกว่าแม่ล้างไม่มีใครเอานะ คุณจะยอมถูกสังคมตราหน้าไหมสมัยก่อนน่ะสมัยนี้ไม่มีใครเขาคิดกันแล้วเห็นไหมความเท่าเทียมมันถึงกันแล้วอ่ะผู้หญิงสามารถที่จะมี สามีใหม่ได้เป็น10คนก็ได้แต่งงานใหม่อีก10ครั้งก็ได้ถ้าคุณยังทนกับความรู้สึกได้ก็ไม่ต้องแคร์ใครถูกไหมแต่สมัยก่อนมันไม่ใช่ไง นี่คือสิ่งที่บอกว่าคุณจะยอมแบบ ยึดติดอยู่กับเขาแต่เขามีคนอื่นก็ได้เพราะสมัยก่อนน่ะผู้ชายสามารถมีภรรยาได้เป็น 3-4 คนนะครับประมาณนี้ถ้าเลี้ยงดูได้คุณก็อยู่มี 3-4 คนได้อะสมัยก่อนนะครับคุณเต็มใจจะอยู่แบบนั้นไหมล่ะถามผู้หญิงนะครับอันนี้สำหรับคนที่บอกว่า หนูจะได้อยู่กับเขาตลอดชีวิตไหมคุณจะยอมอยู่ไหมถ้าคุณต้องอยู่ในสถานะแบบนั้นน่ะคุณจะยังอยู่ไหมผมถามคุณกลับนะครับ คำตอบคือไม่หรอกอันนี้ผมขอตอบแทนคุณอันนี้ไม่ได้ judge ไม่ได้ตัดสินแทนคุณแต่ผมคิดว่าคงไม่อยู่หรอกเพราะคนสมัยนี้มี เขาเรียกอะไรนะ มีความรู้สึกที่สามารถที่จะ ตัดสินใจอะไรได้ดีกว่าสมัยก่อนแล้วนี่คือเหตุผลว่าคุณกับเขาไม่สามารถอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตได้หรอกนะครับอันนี้ผมตอบคำถามให้สำหรับบางคน นะแต่บางคนก็อยู่ได้ตลอดชีวิตก็มีไม่ได้แปลว่าเหมือนกับว่าโลกเปลี่ยนแล้วมันจะไม่มีความรักอยู่จริงมันมีแต่มันน้อยมาก 99.99% คือไม่สมหวังแต่อีก 0.1% อันนี้มีโอกาสสมหวังได้สูงนะครับนะเป็นต้นเพราะผมยังเห็นอยู่ก็คือพ่อกับแม่ผมนี่แหละก็ยังรักกันอยู่ก็ยังอยู่ด้วยกันก็ยังไม่ได้มีคนอื่นพ่อก็ยังไม่มีคนใหม่แม่ก็ยังไม่มีคนใหม่ก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่ทุกวันนี้แสดงว่าความรักมันยังมีอยู่จริงนะครับนะแต่ว่าผมกับ พี่ชายนะครับกับ พี่ๆน้องๆเนี่ยไม่มีใครสมหวังกับความรักเท่าไหร่นะครับแต่คุณพ่อกับคุณแม่กลับมีความสมหวังที่อยู่ด้วยกันได้เห็นไหมครับอันนี้ถึงบอกว่ามันเป็นอะไรที่เป็นแบบเหมือนกับว่าผมไม่ได้บอกว่าคุณไม่มีโอกาสนะครับผมบอกว่าคุณมีโอกาสก็จริงแต่คุณจะไปคิดและไปทนอยู่กับอะไรแบบนั้นทำไมอันนี้เป็นช้อยให้คุณคิดเอาไว้แล้วกันนะครับคุณอาจจะเป็นคู่ที่โชคดีที่คุณอาจจะได้อยู่กับเขาตลอดไปก็ได้แต่ผมอยากให้คุณน่ะโฟกัสว่าคุณอยู่กับปัจจุบันอย่าอยู่กับอดีตหรืออย่าอยู่กับ อย่าอยู่กับอดีตหรืออย่าอยู่กับอนาคตมากเกินไปบางทีคุณอาจจะคาดหวังถึง10ถ้วยนะครับคุณอาจจะคิดแบบฉันจะต้องเป็นคู่กับเขาตลอดไปนะครับ The Empress จริงอยู่คุณสามารถเป็นคู่กับเขาได้แต่ไม่ได้แปลว่าคุณอาจจะเป็นคู่กับเขาตลอดชีวิตไม่มีใครพยากรณ์ให้คุณได้แบบนั้นแต่คุณมีสิทธิ์เลือกไงว่าคุณจะอยู่ตอนนี้หรือจะไปตอนไหนก็ได้ดังนั้นเนี่ยคือไพ่อยากจะบอกว่ามันอยู่ที่ว่าตัวคุณเองอ่ะมีพลังงานกับการดึงดูดมากแค่ไหนอันนี้คือไพ่Lover นะครับ Lover เนี่ยนะครับผู้ชายจะเป็นเพิงไฟผู้หญิงจะเป็นงูนะครับเป็นต้นแอปเปิลก็คืออดัมกับอีฟนะครับในตำนานอันนี้เป็น เทวทูตไม่ใช่สิอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเทวดาจัดสรรกับความรักความสัมพันธ์คุณก็เป็นคู่กับเขาได้แต่คุณก็ต้องมีแรงมี passion ที่ดึงดูดกันและกันให้มากขึ้นกว่านี้คุณถึงจะได้เป็นคนที่ใช่คนที่ดีและมีความสุขความสมหวังมีโอกาสที่คุณจะได้ commitment ได้ค่อนข้างสูงมีโอกาสที่เขาจะเลือกคุณค่อนข้างสูงนะครับเพราะมี Lover เพราะมี Lover 10 ถ้วยแล้วก็ The Empress มาบอกเลยว่าชาวกรกฎถือว่าโชคดีมากๆความรักความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะพัฒนาเติบโตจากอัศวินถือถ้วยแล้วยังมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังเต็ม10เลยมีโอกาสได้ commitment มีโอกาสได้งานแต่งงานมีโอกาสได้การมั่นหมายนะครับทุกสิ่งทุกอย่างคุณมีโอกาสทั้งนั้นอยู่ที่ว่าตัวคุณเองจะเลือกและตัดสินใจอย่างไรนะครับทำให้ความรักความสัมพันธ์ไปถึงจุดมุ่งหมายได้อันนี้ก็แล้วแต่อยู่ที่ว่าบุญวาสนาของแต่ละบุคคลนะครับอันนี้มันเป็นภาพรวมให้กับชาวกรกฎลัคนากรกฎเท่านั้นเนาะก็พยายาม ทำอะไรให้มันตัดสินใจให้มันดู มีอนาคตที่ดีแล้วก็พยายามประคับประคองไป passion มีได้แต่อย่ามากเกินไปนะครับแล้วอะไรที่เรารู้สึกว่าเรายังมีกังวลยังมีห่วง หรือยังมีปัญหาบ้างให้ต้องตัดสินต้องคิดต้องตัดสินใจอะไรแบบนี้คืออัศวินถือดาบเนี่ยนะครับยังมีโอกาสที่คุณอาจจะยังมีปัญหาอยู่บ้างคุณต้องพยายามลด passion ลงไปบ้างแล้วก็พยายามลดอีโก้ของตัวเองลงไปบ้างนะครับแล้วพยายามเติมเต็มความรู้สึกสิ่งดีๆให้กับกันและกันให้มากขึ้นกว่านี้ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าเรายังมีปัญหายังมีความรู้สึกที่ยังไม่ตอบโจทย์กันและกันเนี่ยนะครับหรือคุณยังโหยหาอะไรบางสิ่งบางอย่างกับสิ่งที่เขายังไม่ตอบโจทย์คุณ 100% คุณก็ต้องพยายาม healing ตัวเองโดยการที่เราต้องพยายามปล่อยวางความรู้สึกกับสิ่งต่างๆไปนะครับ6ดาบ6ดาบคือการเยียวยาการฟื้นฟูการปล่อยวางแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไปแนวโน้มทิศทางที่ดีเพราะความสุขความสมหวังนะครับการเริ่มต้นสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวกรกฎแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ